นี่ครับ วานนี้ครับเพิ่งไปซื้อหมูมาครับเป็นหมู ตากแดดครับ จะตากแดดไว้กินครับเพื่อ ได้กินหลายๆวันหน่อยครับ เนื้อหมูครับ หมักอย่างดี สุดเด็ด อร่อยครับข้าวเจ้าข้าวเหนียวกินได้แซ่บแซ่บเลยครับ นี่ครับ วันนี้ครับ นี่นะฮะ นี่ครับกำลังนึ่งข้าวเหนียวนะครับ อันนี้ไส้กรอกซื้อเข้ามาครับ อันนี้หนึ่งคนเดียวครับ ห่อเขาไป เฮ็ดงานครับมื้อนี้ไปร้านนวด ต้องประหยัดน้ำครับ นี่ครับ เนื้อหมูตากแดดครับเฮ็ดไว้กินได้ครับ ว่าไปซื้อมาครับ เพราะบรรยากาศข้างนอกครับแดดกำลังออกเห็นไหมครับ นี่ครับ เราทำหมูเพราะอากาศดีครับผมก็เลยไปซื้อเนื้อหมูวันนี้ครับ นั่งรถบัสไปครับตอนเลิกงาน วันนี้เลิกงานว่าจะไปซื้อหม้อหุงข้าวครับ ซื้อไว้ที่ร้านนะครับ เผื่อเราหุงข้าวพนักงานกินนะครับ นี่ หุงข้าวเหนียวเนี่ยเป็นแต่เสียบโอ้ย ไส้กรอกหมูนี่ครับ ซื้อจากเพื่อนมาครับ เขามาส่งนะครับ ข้าวเหนียวบ้านเฮาครับข้าวเหนียวบ้านเฮา อยู่เมืองนอกเขาลืมข้าวเหนียวเด้อสิบอกให้ ขนมปังกินบ่เป็นครับ กินขนมปังติดคอกินข้าวเหนียวรองคอก็จะตายนี่ วิถีคนอีสานอยู่เยอรมนี ผมบ่มักขนมปังผมมักแต่ข้าวเหนียวกินแล้วมันแซ่บกินแล้วมันอยู่ท้องกินขนมปังมันไหลร่วงทางใดก็บ่ฮู้ผู้ชมเอ้ย ครับ วันนี้ผมได้กินไส้กรอกข้าวเหนียวจ้ำแจ่ว โอ้ไม่พอแล้วเดี๋ยวแค่นี้นะครับเดี๋ยวผม จะใส่เขาแล้ว จบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง DJ แจ็ค เยอรมันหน่อยนะครับฝากหน่อยครับเป็นคนอีสานบ้านเฮา ต่างประเทศฝากด้วยนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดละหนึ่งแชร์นะ ไม่ว่าเพื่อนใน Facebook นะครับฝากหน่อยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เห็นของคนข้างหลังใช่ไหม
กำลังเดินทางกลับบ้านครับมาซื้อของครับ นั่งรถเมล์มาครับครับ กำลังจะกลับบ้านครับ จะไปทำกับข้าวครับ พอดีวันนี้ หมดลูกค้า5 โมงก็เลยครับเข้ามาซื้ออาหารนะครับ อย่าลืมติดตามช่องผม DJ แจ็คเยอรมันด้วยนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็มานั่งรถนะฮะ รถบัสนะครับ นะครับ มาซื้อของนะครับ และของครับ ซื้อของวันนี้ผมจะหมักหมูนะครับ หมักหมูไว้กิน แซ่บๆตากแห้งครับ ตอนนี้นั่งบนรถเมล์ครับวันนี้ต้องรีบเข้ามาก่อนปิดที่นี่จะปิดนะฮะพอ นวดทบินเสร็จแล้วก็เข้ามาเลยครับ นั่งรถบัสมากันนะครับ นี่ชีวิตของอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็ซื้อข้าวทำกินเองครับ เดี๋ยวฮะเดี๋ยว ตามคลิปไปเรื่อยนะครับผมนะครับ